ทีนี้พาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะคะ จังหวัดลพบุรีเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองยืนหนึ่งในเรื่องชุดไทย เห็นได้จากปรากฏการณ์เมื่อเย็นวานนี้นะคะ มีพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีค่ะ พร้อมใจกันสวมใส่ชุดไทยมารวมตัวกันในตัวเมือง ว่าแต่เขามารวมตัวกันเพื่ออะไร ตามดีดีไปหาคำตอบให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะชาวจังหวัดลพบุรีพากันสวมใส่ชุดไทยเดินมุ่งหน้ามายังสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอกพระนารายณ์ราชนิเวศตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเราก็ได้รับคำตอบว่าทั้งหมดมาร่วมกิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองนะคะซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ งานนี้ทันทีที่นายปรัชญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลั่นฆ้องเปิดกิจกรรมครบสามครั้งบนเวทีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ลงมาด้านล่างทันทีเพื่อเป็นผู้นำข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า ห้าร้อย คนที่ต่างพร้อมใจกันแต่งชุดไทยสวมเสื้อคอกระเช้านุ่งโจงกระเบนและก็ห่มสบายมาร่วมกันออกลีลาท่าทางเต้นแอโรบิกและรำไทยประยุกต์ประกอบดนตรีตามจังหวะเสียงเพลงกันอย่างสนุกสนานอย่างที่เห็นในภาพนะคะถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากๆเลยคุณผู้ชมคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีฝากมาบอกด้วยนะคะว่าที่เห็นแต่งชุดไทยมาเต้นแอโรบิกเนี่ยก็เพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับจังหวัดลพบุรี แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมการแต่งไทยโดยใช้ผ้าไทยแล้วก็ผ้าพื้นเมืองตามสไตล์ของชาวจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้สวมใส่ชุดไทยมาเที่ยวกันได้นะคะที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะโดยงานจัดขึ้นที่พระนารายณ์ราชนิเวศคุณผู้ชมดูแต่ละคนสิคะโอ้โห ไม่มีใครยอมใครเนี่ยออกลีลาออกหมัดกันอย่างโอ้ สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ